แพะ และนี่คือแพะ แพะน้อย ทั้งหมด ก็ไม่ทั้งหมดหรอก ออกไปหากินแล้วเยอะแยะ ก็คือแพะ แพะ ตัวนั้นมันนอนอยู่ข้างอ่างน้ำ อุ้ย ตัวใหญ่ทำไมมานอนขี้เกียจตรงนี้เนี่ย อยู่นี่นี่อีกสองตัว ทำอะไรกันเหรอ คุณท่าน โอ๊ย รองเท้าหลุด รู้สึกเป็นการหัวโขกที่เจ็บมากๆ เฮ้ย นี่พวกนายมานอนกระจุกอะไรกันอยู่สี่คนเนี่ย ฉันน่ะเป็นนักเลงไม่เห็นแล้วเนี่ย ขาฉัน ส่วนฉันน่ะ โดนไปเต็มๆเลย ฉันผู้ไม่สนโลกและไม่มองกล้อง และฉันนั่งเล่น แล้วคุณล่ะทำอะไรกันนั่น ฉันน่ะเหรอฉันกำลังแทะม้าอยู่ยังไงล่ะ <laughs> โอเค ฉันพาแพะได้แบบสกปรกมากๆ นี่มันอะไรกันน่ะ ที่หมุนเหรอ อ๋อ เกลือแร่ นั่นคุณแย่งตัวใหญ่กินไม่ได้นะ คุณยังเด็กอยู่นะ คุณกินได้แค่นมแม่เข้าใจไหม เฮ้ยเราไปหาคุณที่นอนอยู่ในอ่างไม่สนโลกกันดีกว่า นี่คุณทำอะไรกันเหรอคะ ครับสิ คุณทำอะไรกันเหรอ ทำอะไรอยู่ ไหนดูสิ อู้น่าเกลียดมาก สวัสดีจ้ะ มากินน้ำหน่อยเหรอ ว้าว แชทเด้ง สวัสดี โอ้โห น้ำเต็มอ่างเชียว น้ำเขียวเชียว คอมเมนต์มา ควรจะทำความสะอาดหรือไม่ เอาล่ะ นี่คือคลิปยาวที่สุดและที่เคยลงในช่องนี้ คลิปยาวประมาณ1 นาทีกว่าๆ ซึ่งกำลังจะ2 นาทีแล้ว งั้นขอพากย์ไอ้สองตัวนี้หน่อยละกัน คุณท่าน คุณทำอะไรกันเนอะ ฉันน่ะเหรอ ฉันเป็นพี่นะ ความจริงฉันเป็นพี่นะ ฉันเป็นพี่สิ ฉันเป็นพี่ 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 สรุปใครเป็นพี่กันแน่คะ ฉันเป็นพี่น้องกัน แต่เราเกิดพร้อมกัน เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะ เข้าใจไหมฮะเข้าใจไหมเข้าใจไหมเข้าใจไหม โอเค2 นาที